Am I wrong for thinking out the box from where I stay? Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just 'cause everybody doing what they all do.
ครีมดอกไม้นี่นะ คะเหมาะกับชาวระยองยังไงครีมดอกไม้ตัวนี้จะช่วยลดของสิวฝ้ากระและจุดด่างดำรอยหมองคล้ำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่ระยองแดดแรงมลพิษด้วยนะคะเสี่ยงต่อการเป็นกระและฝ้าเพราะฉะนั้นชาวระยองเหมาะอย่างยิ่งกับครีมดอกไม้ตัวนี้นะครีมดอกไม้นี่เราจะ คัดสรรสารสกัดนะคะมาจากดอกไม้นานาพันธุ์เลยโดยเราจะวิจัยแล้วว่าไม่แพ้และไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้าอย่างแน่นอนนะคะเรียกได้ว่าหน้าที่จะผ่านอะไรมาเจอตัวนี้เข้าไปเอาอยู่นะคะกับครีมดอกไม้ของเราตัวถัดมาค่ะจะเป็นเซรั่มดอกไม้เซรั่มดอกไม้นี่จะบอกก่อนเลยว่าถ้าจะใช้ให้เห็นผลประสิทธิภาพดีนี้ต้องใช้คู่กับครีมดอกไม้เท่านั้นนะคะตัวนี้เลยเซรั่มดอกไม้จะช่วยเรื่องของผิวตึงกระชับเนียนใสไร้ริ้วรอยค่ะใครที่อยากมีผิวหน้าตึงดูเด็กดูใสนะคะต้องตัวนี้เลยกับเซรั่มดอกไม้ค่ะและถัดมาจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น Perfect Clear White Soap นะคะจะเป็นสบู่ในนี้จะมี2ก้อนด้วยกันนะคะสบู่ตัวนี้จะบอกว่าแตกต่างจากสบู่ตัวอื่นยังไงสบู่ตัวนี้นะคะจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกไปนอกจากนั้นยังช่วยขจัดเซลล์ผิวค่ะเอาผิวเก่าๆผิวเสียๆออกไปและที่สำคัญคือใช้แล้วหน้าไม่แห้งตึงเหมือนแบรนด์อื่นๆอย่างแน่นอนนะคะวันนี้เรามาทำโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 25% ด้วยเพราะฉะนั้นเองหน้าผ่านสารอันตรายอะไรมาก็แล้วแต่จะเป็นสเตียรอยด์หรือว่ากรดผลไม้ตลอดนั่นเองนะคะตัวนี้ใช้ก่อนเริ่มครีมดอกไม้ก็ดีหรือว่าไม่ว่าจะใช้ครีมตัวอื่นก็ดีเมื่อเราดีท็อกเนี่ยดีท็อกเป็นสารอันตรายออกจากหน้าไปทำให้เราใช้ครีมอะไรแล้วเห็นผลได้ชัดเจนมากกว่ามันจะช่วยดีท็อกแม้กระทั่งมลพิษที่อยู่บนใบหน้าเราเซลล์ผิวความเสียนะรวมไปถึงครีมแรงๆหรือสารอันตรายต่างๆที่อยู่บนใบหน้าเรานะคะฉะนั้นตัวนี้แนะนำเลยสำหรับชาวระยองว่านี่เลยใครที่เจอมลพิษมาใช่ไหมต้องดีท็อกหน้าออกก่อนก่อนที่จะใช้ครีมเพราะฉะนั้นหลายๆคนรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยครีมตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีทำไมใช้ไม่ค่อยเห็นผลเพราะฉะนั้นดีท็อกซ์ก่อนจะดีมากๆเลยนะคะถัดมาตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดดอกไม้นี่เลยอยากจะบอกว่าเหมาะกับชาวระยองมากๆเลยเพราะว่าอะไรชาวระยองใช่ไหมคะแดดแรง ครีมกันแดดดอกไม้ตัวนี้ SPF สูงสุดถึง 60 กันรังสี UVA UVB ด้วยที่สำคัญเลยเนื้อครีมค่ะเนื้อครีมกันแดดของเราไม่อุดตันอย่างแน่นอนทาง่ายเกลี่ย มากๆนะคะใครที่สนใจลองดูในบูธของเราก่อนได้ นี่เลยเป็นสินค้าคร่าวๆและมากกว่านั้นนะคะครีมดอกไม้ ใครที่อยากซื้อเป็นทดลองก่อนเรามีเป็นเซตเล็กๆนะจะเป็นมินิเซตก็ดี นี่ในมินิเซตจะมี 2 ตัวจะเป็นครีมกับสบู่นะคะในมินิเซตอ้าวหยิบผิดด้วย นี่นะคะจะเป็นมินิเซตตัวนี้จะมี 2 ตัวใช่ไหมจะเป็นสบู่กับครีม ใครที่สนใจก็คือเอาเซตเล็กๆไปทดลองก่อน ลองเดินไปดูกันได้เราจะมีมินิเซตให้นะคะอ่ะถัดมาจะเป็นนี่เลยเซตนี้ใช่ไหมคะ Pink Tint White นั่นเองในเซตนี้จะมี 3 ตัวด้วยกัน จะมีสบู่ครีมดอกไม้กันแดดมีสบู่ครีมกันแดดแล้วก็ครีมดอกไม้ด้วยนะคะตัวนี้เหมาะ
Don't let them control your life. That's just how I feel. Fight for yours, don't let go. Don't let them compare you, no. Don't worry, you're not alone. That's just how we feel. Am I wrong? Am I wrong for thinking that we could be something for real? Oh yeah, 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 yeah. Oh. Now am I wrong? Am I wrong for trying to reach the things that I can't see? Oh yeah, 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 yeah. But that's just how I feel. That's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See, see.
If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right, right. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right, right. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right.
Am I wrong for thinking that we could be something for real? Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See, see. So am I wrong? Am I wrong for thinking that we could be something for real?
Oh yeah, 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 yeah. Oh.
Now am I wrong?
Am I wrong
for trying to reach the things that I can't see?
Oh yeah, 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 yeah.
But that's just how I feel. That's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See, see.